พรุ่งนี้วันเกิดผมงั้นตอนนี้แพ้ให้ผมดูหน่อยครับ เกี่ยวอะไรอย่างนี้
なんとかしないと。
เซรามูน
私は諦めない。
เฮ้ยเขา flicker ทิ้งว่ะ
全て元通りにしてみ
ใช่
An enemy has
ตายครับ โดนป้อมฆ่าตายครับ โดนขังครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มูนไม่มูนไม่มูน โอ้ย โอ้ย อะไรครับ คุณนาตยาใจเย็นครับผม แค้นเคืองโกรธโทษฉันใจ มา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  กันยังไงก่อน ดูเลือดด้วย ลาก่อย ให้ลูกเพจชนะเพื่อให้ลูกเพจมีความสุขค่ะ กดกดกดไลค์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 